สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เรามาเรียนรู้ในระเบียบข้อกฎหมายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันนะครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องของการ ที่เทศบาลเนี่ยเขาไปก่อสร้างถนนในพื้นที่ของอบต.หรือในท้องถิ่นอื่นนะครับ แล้วเขาก็อ้างว่า เป็นการไปทำกิจการนอกเขตบริการประชาชนในท้องถิ่นของตนเอง สามารถกระทำได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดหนังสือตอบข้อหารือในเรื่องนี้นะครับ โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้มีหนังสือตอบข้อหารือในเรื่องนี้นะครับ เป็นหนังสือ ที่ สี่สี่ห้าสอง ลงวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเรื่องของ การขอหารือการทำกิจการนอกเขตเทศบาล แบบสรุปสั้นๆก่อนนะครับคุณผู้ชมก็คือ ในข้อหารือในหนังสือฉบับนี้ก็คือไม่สามารถกระทำได้ทีนี้ไม่สามารถกระทำได้เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาพิจารณาว่าอย่างไรนะครับ ใน ในรายละเอียดนะครับก็คือ จังหวัดเลยเนี่ยเขาได้มีการขอหารือการทำกิจการนอกเขต เทศบาล กรณีที่เทศบาลแห่งหนึ่งนะครับได้ขออนุมัติทำกิจการนอกเขตจำนวนสามโครงการ เป็นการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับโดย พื้นที่ทั้งหมดที่ดำเนินการเนี่ย ไปอยู่ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่ง ก็คือเป็นพื้นที่ของท้องถิ่นอื่นนะครับเทศบาลไปทำในพื้นที่อบต.โดยบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ราษฎรตำบล ของตนเองของเทศบาลเนี่ยใช้สัญจรไปมา เข้าไปประกอบอาชีพด้านการเกษตร ประกอบอาชีพด้านการเกษตรในพื้นที่อบต.แห่งนั้นซึ่งอบต.เองเนี่ยเขายังไม่มีแผนงานที่จะดำเนินโครงการก่อสร้างถนนดังกล่าวอ่าเพราะนั้นเทศบาลเขาอ้างเหตุผลว่า เป็นถนนที่เกษตรกรอยู่ในพื้นที่เทศบาลนั้นใช้ประโยชน์ นะครับไปในพื้นที่เกษตรกรรมซึ่งเป็นประชาชนของเทศบาล เพราะนั้นเขาจึงต้องไปทำในพื้นที่ของอบต.ซึ่งอบต.เนี่ย ยังไม่ได้มีแผนงานว่าจะดำเนินโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตทั้งสามเส้นทาง ทีนี้นะครับประเด็นตรงนี้เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาพิจารณาว่า ในพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล ได้กำหนดให้องค์การบริหารส่วนตำบลมีหน้าที่ต้องทำในการจัดให้มีการบำรุงรักษาทางน้ำทางบกในเขตองค์การบริหารส่วนตำบล ดังนั้นการจัดให้มีและบำรุงรักษาถนนในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลย่อมเป็นหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลนั้น เพราะนั้นนะครับตามกฎหมายเนี่ย การจะสร้างถนนคอนกรีต นะครับกรมพิจารณาตามกฎหมายก็คือเป็นหน้าที่ของตำบลนั้นที่เขาจะดำเนินการนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีประชาชนจากพื้นที่อื่นๆตำบลอื่นเทศบาลท้องถิ่นอื่นเข้ามาประกอบอาชีพในองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นก็ตาม ก็ยังเป็นหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลนั้นที่จะจัดทำบริการสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชนเป็นการทั่วไป ส่วนการจัดให้มีและบำรุงรักษาถนนในเขตเทศบาลตำบลก็เป็นอำนาจหน้าที่ของเทศบาลตำบลตามพระราชบัญญัติเทศบาล ซึ่งเทศบาลจะต้องทำภายในเขตของตน นะครับการที่ที่ดินไร่นาหรือสวนที่อยู่ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลก็มิได้ทำให้เทศบาลมีหน้าที่ในการจัดให้มีหรือบำรุงรักษาถนนในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ สำหรับการทำกิจการนอกเขตเทศบาล ตามพระราชบัญญัติเทศบาล ได้กำหนดหลักเกณฑ์ว่าเทศบาลอาจทำกิจการนอกเขตเทศบาลได้ เงื่อนไขก็คือเมื่อการนั้นจำเป็นต้องทำและเป็นการที่เกี่ยวเนื่องกับกิจการที่ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่อยู่ภายในเขตของตนนั้น ต้องเป็นกรณีที่เทศบาลได้ดำเนินกิจการหนึ่งกิจการใดตามอำนาจหน้าที่ของตนแต่มีการอื่นใดที่เกี่ยวพันหรือติดต่อกับกิจการนั้น ซึ่งเทศบาลจำต้องทำเพื่อประโยชน์แก่กิจการที่ทำอยู่ในเขต หรือเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อกิจการที่ทำอยู่ในเขตโดยไม่สามารถดำเนินการในเขตได้ หรือหากดำเนินการในเขตแล้วจะมีปัญหาอุปสรรคหรือเกิดภาระเกินสมควร เมื่อข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏว่าที่ผู้ว่าจังหวัดเลยหารือมาเนี่ยปรากฏว่า เทศบาล ได้ขออนุมัติทำกิจการนอกเขตจำนวนสามโครงการเป็นการก่อสร้าง ถนน นะครับเป็นการก่อสร้างถนนซึ่งพื้นที่ทั้งหมดนั้นอยู่ในองค์การบริหารส่วนตำบล โครงการก่อสร้างและโครงการปรับปรุงถนนดังกล่าวเนี่ย จึงอยู่ในอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลถึงแม้ว่าประชาชนจากในเขตของ เทศบาลเองนะครับในเขตของเทศบาลเนี่ย จะใช้สัญจรเพื่อเข้าไปประกอบอาชีพเกษตรกรรมก็มิได้ทำให้เทศบาลตำบลมีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินโครงการดังกล่าวแต่อย่างใด นะครับและเมื่อไม่ปรากฏการดำเนินโครงการดังกล่าว ที่มีความเกี่ยวเนื่องกับกิจการใดที่เทศบาลดำเนินการอยู่ตามอำนาจหน้าที่ของตน และหากไม่ทำกิจการดังกล่าวจะมีผลกระทบต่อกิจการที่ดำเนินการอยู่ภายในเขตเทศบาล จึงยังไม่เข้าเกณฑ์ที่เทศบาลจะทำกิจการนอกเขตตามบทบัญญัติดังกล่าวได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น เทศบาลไม่ไม่สามารถที่จะไปอ้างว่าการก่อสร้างถนนเนี่ยเป็นการทำกิจการนอกเขตเพราะไม่เข้าหลักเกณฑ์นั่นเองนะครับ